ครับ ตีไปกันไปอีกแล้วนะครับ แตงโมก็ตีไปแล้วนะครับตอนนี้เสมอกัน 3-3 นะครับ ดูนะครับ โอ้ยกัดอีกแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับตั้งคันไว้ครับ โอ้โห
ป้าขอเปลี่ยนที่
คือต้องตัวมาทำงานพุ่นน่ะมัน
ปลากำลังตีอยู่
ไปไหนได้
ไม่มีละ
ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ถ้ามันวิ่งปล่อยมันถ้ามันวิ่งปล่อยมัน ถ้ามันวิ่งปล่อยมันถ้ามันวิ่งปล่อยมัน ตั้งคันไว้ให้ลอกทำงานให้ลอกทำงาน เดินตามไปเลยเดินตามไปเร็ว
อีกแล้วครับ
เอาพี่ตังเดี๋ยวเลยหลบไปนู้นหลบไปนู้นก้มหน่อย
ตังยกคันให้น้องโมค่ะหลุดของพี่ตังหลุด
เอาพี่ตังหลุดไปแล้วครับ เอานะครับ แตงโมกำลังจะไปเอาปลาแล้วครับ พี่ตังต้องเร่งมือหน่อยแล้วครับเพื่อจะเสมอนะครับ
ไม่เก็บมาขึ้นฝั่งนู้น
โถแล้วไปตีไปทางนู้นนะน้องอัดปลาไปทางนู้น
มันก็โดน
เอากินเลยครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยหล่นปุ๊บกินปั๊บครับรู้เลยว่าปลาอยู่ตรงไหน อ้าวหลุดอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ไอ้เหยื่อครับเหยื่อ โหทำเหยื่อดีๆหน่อย มาส่งมา
ครับ ที่ปลาหลุดเพราะว่าตะขอบมันไม่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตทำเหยื่อนิดนึงนะครับ
โอ้โหหนุกอ่ะ
พร้อมแล้วครับเอาแล้วครับ กีฬาพร้อมหวดครับ โอ้โห ขาดเลยวะโอ้โหหลุดครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ